สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าจ๋าพามาเบิ่งพายุฤดูร้อนแต่ละพื้นที่อาจสิเจอบ้างเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่ป้าจ๋าได้มาจากเฮียเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ในที่พักนี่ก็แบบลมแรงมากค่ะ ดูแลบ้านเรือน ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยกันทุกๆคนด้วยค่ะเด้อ ตาย้านค่ะ ตาย้านค่ะ ป้าจ๋าเคยเจอมาแล้วเด้อค่ะ อยู่บ้าน บ้านพังเสียหายเลยเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพหลังจากที่พายุผ่านไปแล้ว หม้อแปลงหม้อไฟ เสาฟืนเสาไฟ การเดินทางก็ต้องใช้ความระมัดระวังเนาะค่ะเนาะ แต่ละอันท่านก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะค่ะ ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีเนาะค่ะ แม่นหยังก็ได้ ดูแลเด้อค่ะ ย้าน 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 ต้องสร้างความมั่นใจไว้เลยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ อันตรายค่ะ โอ้ย ขนาดหม้อแปลงหม้อไฟ หักโค่นพังเสียหาย เสียหายหลายพื้นที่บ้านเรือน น่ากลัวค่ะ แค่แป๊บๆเดียวเอง แค่เสี้ยววินาทีเองเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆ แม่นหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพเด้อ ดูแลสุขภาพเด้อ ย้านคัก ย้านคัก ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ พายุก็ได้ น่ากลัวมาสร้างความเดือดร้อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆบ้านเด้อ ใครเจอฟ้าเจอฝนแบบนี้ก็ให้ดูแลเนาะค่ะเนาะ ให้ดูแลเด้อค่ะเด้อ